สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วซึ่งเป็นเรื่องเทคนิคการออกแบบสารนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนนะคะการออกแบบสารนะคะที่อยู่บนสื่อออนไลน์นะคะสำหรับขั้นตอนต่างๆนะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะสี่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องรู้จักกลุ่ม เป้าหมายของเราว่าเป็นใครนะคะอันที่สองก็คือว่าเลือกใช้สื่ออย่างเหมาะสมนะคะขั้นตอนที่สามนะคะเลือกสื่อแล้วรู้จักคนที่เราจะพูดคุยด้วยแล้วต้องใช้ภาษาที่ชัดเจนนะคะใช้ ภาษาที่มันตรงประเด็นนะคะ แปลงเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่าทำไง แล้วก็อันสุดท้ายเมื่อกี้ใช้ข้อความอันนี้ต้องใช้รูปนะคะใช้การตัดต่อใช้เทคนิคต่างๆอินโฟกราฟิกที่มีองค์ประกอบศิลปะที่สวยงามดึงดูดใจนะคะตรงกับกลุ่มผู้รับสารด้วยนะคะอย่าลืมเพราะแต่ละกลุ่มจะดูรูปดูภาพดูการตัดต่อไม่เหมือนกันนะคะทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรมาลงรายละเอียดกันนะคะ เอ่อเรื่องแรก นะคะขั้นตอนแรกเราต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายอย่างแน่ชัดก่อนนะคะว่าเอ๊ะ กลุ่มเรานะกลุ่มกลุ่มที่เราจะสื่อสารเป็นกลุ่มไหนกันแน่เช่นอาจจะเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นวัยคนทำงานหรือเป็นผู้สูงวัยนะคะเป็นผู้อาวุโสที่อ่าเอ๊ะอาจจะต่างเชื้อชาติศาสนากับเราไหมเพราะอะไรคะเพราะเมื่อกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้รับสารแตกต่างกันนะคะ จะส่งผลต่อข้อความที่เราจะออกแบบรูปที่เราจะใช้นะคะการตัดต่อเนื้อหาไวรัลคลิปอะไรต่างๆจะต้องแตกต่างกันไปด้วยเด็กชอบดูอะไรคะดูภาพการ์ตูนภาพเคลื่อนไหวเร็วๆอ่านตัวหนังสือน้อยๆนะวัยรุ่นชอบดูอะไรไม่ชอบดูอะไรคะวัยรุ่นจะชอบดูสิ่งแปลกใหม่นะคะท้าทาย เอ่อเปิดโลกกว้างการตัดต่อเร็วนะคะเอ่อความเสี่ยงนะคะ ไม่ชอบดูอะไรที่เนิบนาบหรือ สิ่งเดิมๆบ่อยๆนะคะวัยทำงานต้องการข้อมูลอย่างมากนะคะมีเวลาน้อยนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องใช้ภาษาที่ที่เหมาะกับวัยอย่างเช่นวัยผู้ใหญ่ ตัวหนังสือต้องใหญ่นะคะ การตัดต่อต้องไม่ หวือหวาแบบแบบที่วัยรุ่นชอบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สื่อต่างๆของแต่ละกลุ่มก็ทำไมคะ ไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปในแต่ละกลุ่มผู้รับสาร เราก็จะต้องเลือกสื่อที่เหมาะสมนะคะ เช่น ไลน์ Facebook นะคะ YouTube Twitter นะคะ Instagram นะคะ สิ่งต่างๆบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆ ท่านคิดว่ากลุ่มผู้รับสารที่ท่านจะสื่อสารนั้น เขา ชอบดูชอบฟังใช้เวลากับสื่อไหนมากที่สุด ในช่วงเวลาไหนด้วยนะคะ ให้ทายค่ะ เด็ก จะใช้ สื่อตัวใดมากที่สุดคะ เขาชอบภาพเคลื่อนไหวเนาะ เขายังอ่านตัวหนังสือได้ไม่เยอะ เขาอาจจะชอบดู YouTube มากที่สุดนะคะ ใครมีลูกมีหลานตัวเล็กๆสังเกตดูนะคะ เปิดดู YouTube ทั้งวันเหมือนกันนะคะ ผู้สูงวัยค่ะ ผู้สูงวัยจะใช้อะไรคะ แน่นอนเขามักจะไม่เข้าไป Twitter เพราะ Twitter มีแต่ใครฮะ เด็กวัยรุ่นตอนต้น มัธยม ประถม มหาวิทยาลัยก็มีเยอะทีเดียวนะคะ ไลน์ ไลน์ นี่ผู้สูงวัยก็ใช้เยอะทีเดียวนะ ส่งสติกเกอร์ ตึ้งตึ้งตึ้งกันตอนเช้าเห็นไหมคะ เป็นรายวันน่ารักน่าเอ็นดูกันนะคะ เพราะนั้นเลือกสื่อที่เหมาะสมนะคะ กับ ช่วงวัยนะคะ อายุเพศด้วยนะคะความสนใจและรสนิยมนะคะ ค่านิยมด้วยนะคะ เชื้อชาติศาสนา อันนี้ก็ ต้องเลือกกันให้ดีนะคะ อันที่สาม เลือกกลุ่มเป้าหมาย วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเสร็จ วิเคราะห์ว่าจะใช้สื่ออะไรแล้ว ต้องมาดูว่าการ ออกแบบสารมีขั้นตอนที่สำคัญมากคือออกแบบภาษาที่ดีนะคะ ตรงประเด็นกระชับ แล้วก็ทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายเสมอ ต้องจำข้อนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง การที่เราจะสื่อสารกับใครก็ตาม เราต้องไม่ใช้ศัพท์ยาก ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคนะคะ และจะต้องให้ระวังว่าหลีกเลี่ยงศัพท์วิชาการนะคะ แล้วศัพท์กฎหมายเนี่ยต้องระวัง ถึงแม้ว่าจะเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างจะ สื่อสารกันตรงแล้วก็ตาม แต่คนทั่วไปอาจจะเข้าใจ ได้ไม่ตรงเหมือนกับที่นักกฎหมายเข้าใจนะคะ ข้อสองให้ระวังการใช้ภาษาต่างประเทศ คนทุกคนไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงนะคะ ใช้ใช้ภาษา ที่ทุกคนเข้าใจได้ง่าย อันที่สามนะคะ ภาษาราชการค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าภาษาราชการก็ทางการดี มีความสุภาพเรียบร้อย แต่มันเคยเกิดกรณีนะคะ เยอะมากว่าภาษาราชการเนี่ยเยินเยอะเหลือเกินนะ เป็นทางการซะจนกระทั่งสื่อสารกับ เด็กก็ไม่เข้าใจ วัยรุ่นก็เบื่อนะคะ ผู้สูงวัยก็เอ๊ะอะไรนะ ฉัน ฉันไม่คุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาราชการนี่ต้องระวังมากๆนะคะ อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้นะคะ ว่าภาษาเหล่านี้นะคะ อาจจะต้องถ้าจะใช้สื่อสารนะคะ ต้อง ต้องระวังทีเดียวนะคะ สำหรับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเรื่อง การออกแบบรูปภาพนะคะภาพเคลื่อนไหวนะคะเราจะต้องใช้องค์ประกอบศิลป์นะคะให้ ให้ให้เหมาะสมนะคะ ไม่เพียงแต่รูปภาพนะคะทั้งหมดของสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ทำหนัง ทำ press release นะคะ ทำวิดีโอนะคะ ออกแบบเว็บไซต์นะคะออกแบบ หนังสือต่างๆ อีบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะบนสื่อออนไลน์เราจะต้องใช้องค์ประกอบทางศิลปะซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะต้องเรียนรู้นะคะเพราะว่าอาจารย์อยากจะแนะนำง่ายๆเลยนะคะองค์ประกอบศิลปะที่เราใช้กันเพื่อทำให้สื่อออกมาสวยงามดึงดูดใจนะคะจะต้องมีเส้นนะคะมีเรื่องรูปร่างรูปทรง ใช้สเปซและความหนาแน่นให้เหมาะสม ใช้สีใช้สีที่ดึงดูดใจนะคะวางตำแหน่งของตัวหนังสือและรูปภาพที่ดึงดูดใจนะคะลักษณะผิวแปลว่า background ของภาพนั้นของโปสเตอร์นั้นของคลิปนั้นนะคะจะใช้ลักษณะผิวอย่างไรนะคะ แล้วก็ระดับค่าของสีคือโทนของสีนะคะจะเป็นโทนร้อนโทนเย็นใช้อารมณ์แบบไหนนะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวชิลๆสบายๆโอ้โหจะใช้สีตัดกันเลยก็คงไม่เหมาะเป็นเรื่องดิจิทัลนะคะเป็นความทันสมัยจะใช้สีพาสเทลก็ไม่เหมาะเพราะนั้นค่าของสีนี้สำคัญในการสื่อสารมากทีเดียวซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางเราจะมีแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นตัวอย่างนะคะซึ่งอยู่ในคลิปอันนี้นะคะขอให้ดูตัวอย่างขอให้ดูแหล่งเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจว่าองค์ประกอบศิลป์ที่ดีในการที่เราจะออกแบบสารเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นขั้นตอนนะคะการออกแบบสารนะคะซึ่งมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะลองทำตามดูนะคะและขอให้ประสบความสำเร็จในการออกแบบสารนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ